1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 ลองคิดดูค่ะ ดูพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยได้แล้ว1 2 3 4 5 6 1 2 3ผิดแล้วผิดแล้ว พี่แป๋วถอยด้วย1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 4 5 6 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ถอยเนี่ย2 3ทุก ตรงสุดยอด4 5 6 1 2 3ขอคง1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6
3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock.
ไม่เพลงหยุด เปิดใหม่เลยค่ะเปิดใหม่เลย
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock.
เดี๋ยวยังจะนับกันนะเดียว
11 o'clock,
ได้ทำกันบ้านแน่เลย
rock. Around the clock tonight, put
2 3 4 5 6 1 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 2 3 1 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 2 3พอฮิว4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4 5 6 4 5 6 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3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  4 5 6 4 5 6 1 2 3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  4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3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  เอาตรง 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 2 3โอเคได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ซ้ำค่ะ ใครยังไม่ได้ไปทำการบ้านด้วยดู เดี๋ยวดูที่พี่หมู มันจะจับจุดตรงมันตรงข้าม บล็อกหนึ่งและบล็อกสองบล็อกสามมันตรงข้ามบล็อกสองพอบล็อกเดี๋ยวก่อนให้ หนึ่งสองสามแล้วถอยหลัง สี่ห้าหกทำเหมือนเดิมแต่กลับหลังกันถอยหลังเมื่อกี้แมมโบ้หน้านึกออกไหม แมมโบ้หลังหนึ่งสองสาม
โอ้ พี่หมูบอกแต่ว่า ไม่มีสอนตอนนี้
วันนี้ไม่มีสอนโอเค โอเค วันนี้ไม่มีสอนงอนงอนล้อเล่นล้อเล่น เริ่มเดี๋ยวนับก่อนฟังจังหวะก่อน เปิดไมค์เลยค่ะพี่หมูเอาเต็มเต็มเพลงเลย พี่หมูขึ้นขึ้นลงลงนี่แข็งแรงกว่าเต้นอีก ทีหลังเอาลำโพงมาไว้ตรงนี้ บอกไปไหม ขึ้นใหม่เลยค่ะขึ้นใหม่เลยเอาขึ้นใหม่แล้วกัน ดังๆหน่อยค่ะเพราะว่ามันไม่ฟังจังหวะไม่ออก เข้าแถวค่ะเข้าแถว อ้าวทำไมเสียงไม่ออกแล้วอ่ะ อ้าวเดี๋ยวจะเต้นแอโรบิกไงเนี่ย โอ้โหล็อกจนร้อนเลยอะ USB ร้อนเลย เดี๋ยวพี่หมูอัดมาใหม่นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวให้พี่หมูยืมอันนี้ไปเลย พอดีครูเพนเต้นที่บ้านด้วยมันก็เลยร้อนหน่อย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ถอยหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหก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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามถอยหลัง หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามคุณจะนวด ไม่เพลงมันไม่ไป หนึ่งสองสาม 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 พอเพลงมันเบาเต้นไม่ออกเลย พี่หมูร้องเพลงอื่นสิคะ